2022 อะไรไม่รู้อีกหลายๆอย่าง Sword Art Online อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้กับอะไรไม่รู้ เอามันคืออะไรเนี่ย เพราะเราไม่รู้ กดนี้ไปแล้วกัน
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
เอาผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Mrkhunyo กันอีกครั้ง วันนี้ก็ให้เดาก็น่าจะเป็นกระดานอันที่เป็นจัดอันดับนั่นแหละ เฮ้ย คิดว่าผมจะต้องติดกระดานนี้ให้ได้เลย โอเค ไปกันเลยดีกว่า เอาล่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดไปเลย เพราะว่าคลิปอันเก่าที่ผมแนะนำเกมก็หายไป วันนี้ผมจะมาตีบอสชั้นที่1ของเกม Sword Art Online Black Swordsman Ace กันอีกครั้ง ซึ่งบอสตัวนี้ก็ตีมานานมากเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ยังตีอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ตีต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนถึงจะตาย คือบอสในเกมบอสตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นตามใน เนื้อเรื่องหรือตามที่เราต้องเดินตาม quest ไปเนี่ย นิดเดียวก็ตายแล้ว นี่ตีตั้งนานยังไม่ตายเลยเนี่ย ตีไปเรื่อยๆครับ ต้องให้ตาย เลือดเราก็แบบทุบๆเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวว่าเลือดแดงนี่คือกลัวมากอะ ถอยหลายรอบแล้วเนี่ย แบบมันเลือด บอสตัวนี้เลือดแดงหลายรอบแล้วนะ แล้วมันเดินกลับไปที่ตรงกลางคือมันจะรีเลือดเขียวเลย ไม่มีแบบค่อยๆขึ้นนะ คือเต็มหลอดเลยอะ ตอนนี้คือเลือดดูเลือดเหลือ 3% หมดไปละ ไปครับ เราต้องคายได้ แค่นิดเดียว เอื้อ นี่ขึ้นด้านบนดูเลือดมัน ตัวนี้ขี้โกงเนี่ยมันเดินกลับไปคือเลือดเต็มแล้วว่ะ เราสู้ได้ยากมาก เราต้องมาเป็นทีมครับ แบบมีคนล่ออีกคนนึงก็โจมตีอ่ะ จริงๆในการเล่นนะ เราจะต้องมีสายธนูครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปหน้ากัน เพราะว่าคลิปจริงๆตอนแรกเนี่ยผมกะว่า กะว่าจะกดสิ กะว่าจะจริงๆผมอัดคลิปที่อธิบายเกมเอาไว้คลิปแรกเลยอ่ะ ซึ่งเผลอไปกดลบอ่ะ ก็เลยอยู่ดีเปิดคลิปแรกมาก็ตีบอสเลยอ่ะ โอเคเราก็ตีกันก่อนแล้วกัน พืดอีกแล้ว นี่มันเดินกลับไปอีกแล้ว มันรีเลือดใหม่อ่ะ มันก็ตีอีก เลือดเขียวแล้วครับ <laughs> ตามมาทำไมหลบได้หาด ไป นี่ทีมเราครับทุกคน ตีต่อ จะไปตีบอสชั้น1ได้ไหมเนี่ย มา let's go เดินกลับไป คือต้องทีมให้พร้อมก่อน แล้วเลือดพร้อมแล้วเราก็บุกมันเลยครับ เดี๋ยวผมจะบุกมันด้วย skill ulti คือ skill ที่ 1 2 3 4 5 ใช่ 5 cooldown เสร็จแล้ว เปิดมัน เลือดยังไม่ลดครับ ตอนนี้เลือดเรานะ ตีมันต่อ ตีไป ตีเข้าไป ตีต่อ มาสิ ยังไงรอบนี้นายก็ต้องตาย เมื่อกี้ชอบหลบหนี ตีต่อ รู้สึกคนสวยเล่นนักดาบเยอะเนี่ย จะตายเลือดแดงเนี่ย ตี ไม่ได้ จัดการลูกกระจอกไปเรื่อยก่อนครับ ลูกกระจอก มันเกิดเรื่อยๆเลยอะ ซึ่งก็ลำบากเหมือนกันนะมันก็จะเป็นปล่อย แก๊สพิษตด อันนั้นเลย มาสิอยู่ตรงนี้กด skill แค่นี้ไปก็พอ แค่นี้ ซึ่งผมอัพ skill เต็มมากแล้วตอนเนี้ย มาตีต่อครับ ยังไงยังไงกด ulti อีกรอบนึงไป เลือดแกหมดยังเอ่ยขอดูหน่อย เงยมองยาก ตีเลือดแดงแล้วถอยถอยเลือดเหลือแล้วครับประมาณ 40% ละ โจมตีต่อ ไปต่อ ตีต่อตีต่อยังไง ตายแล้วเราก็จะตายแล้วเลือดเหลือ9เหลือ 9% นี่ขนาดอัพ เกาะอัพอะไรเต็มเลยชวนกลับฐานมากเลยหลบไปหนึ่งที เนี่ยลูกกระจอกเกิดอีกแล้ว อีกนิดเดียวมาสู้ๆทีมเราต้องชนะ ประเทศไทยต้องชนะครับเร็ว เร็วอันตีมาแล้วกดปิดชาร์จมัน ตายตายซะ ตี อยู่ตรงนี้นานมากเลยอ่ะมันจะเป็นเขาวงกตครับไอ้ตรงนี้นะซึ่งผมเริ่มอัดคลิปก็ มาอยู่ในตรงลานบอสแล้วเนี่ยมันจะเป็นแมปแผนที่ครับ ยังมีลูกกระจอกเหลืออยู่ บอสมันจะเกิดใหม่เรื่อยๆปะแบบฟาร์มของอย่างเดียว เนี่ยอันนี้คือ map นะครับ เราแค่ไปตรงประตูมิติเราก็กลับได้เลย โอเคกลับกันเลยแล้วกันนะ ไม่มีอะไรละ โอเคเดินไปโอเคไป ลูกกระจอกมันเกิดเรื่อยๆเลยอ่ะ เดี๋ยว บอสมันเกิดอีกรอบปะเนี่ย นั่นไง มันเกิดเรื่อยๆเหมือน monster นั่นแหละแต่เราก็เห็นไงก็ตีเลย นี่ไงทางออกครับไป คงน่าจะใช่ทางไปตีบอส stage แรกชั้นแรกเลย มันเรียกว่า stage ชั้นน่าจะเรียกว่าชั้นที่1ใช่ไหม โอเค
よし、みんな揃ったな。
เอาละ วันนี้
この扉を開いたら
เราจะไปตีบอสชั้นที่1 กันอันนี้แปลมั่วนะไม่ต้องเอาอะไรมาก
いよいよフロアボスとの戦いだ。ボス部屋に入ったら
ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันแล้วเราจะผ่านสิ่งนี้ไปได้
各自持ち場について戦闘を始めてくれ。事前の情報にあった通り、
หวังว่าทุกคนจะเก่ง
イルファング・ザ・コボルドロードは
และจะแบกฉันได้นะ
HP が減ると武器を持ち替える。
HP ห้ามเหลือศูนย์เด็ดขาด
斧からタルワールの持ち替えに合わせて
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไปสู้กันเถอะ
攻撃パターンも変わる。突出しないよう十分に注意してくれよ。
และอย่าตายกลับมาด้วยล่ะ
俺から言うことはたった一つだ。
เอาละถ้าพร้อมแล้ว Are you ready?
勝とうぜ。
ต้องทำให้ได้นะ นี่ไม่มีใครพูดเลยอ่ะ ตบมือ
すごいの。
โอ้เย่
私たちも頑張ろうね。
ทำได้แน่นอน โอเคเราต้องไปคุยก่อนใช่ไหมเนี่ย ไปครับ จะได้ไปตีบอสชั้น1แล้ว มีดาบที่พื้นด้วย เดี๋ยวอันนี้ผมไม่พูดแล้วกันผมแปลญี่ปุ่นไม่ออกจริงๆคือเวลาแปลนี่คือแบบต้องเปิด Google แปลภาษา โอ้ยภาพนี่บอกเลยเนี่ย แต่ถ้าตามในเรื่องนะหัวฟ้าผมฟ้าที่เขาตายอะน่าสงสารจริงๆมาไป let's go เปิดประตูโอ้ใช่กูหรือเปล่านั่นไง นั่นไง บอสตัวแรกของเราครับลามโมปุ๊บ โอ้ เอ๋ยโอ้โหเล่นแบบมีกระจอกเลยคนนี้ ไป อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีตัวพวกนั้นใช่ไหมแล้วมันจะมาหรือว่าเราเดินไปหาได้เลยอยู่ที่ไหน เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยเออมาเลเวล15ครับ ไป ถ้าลดง่ายอยู่ปะ ไม่ก็ไม่มากหรอกแต่ว่าก็ลดอะ ตีไม่แรงเข้าบอสตัวเมื่อกี้ ไม่ต้องกลัว ตีแค่อาชนะนี่นะ นิดเดียว ตีตี ยังไง เลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งแล้วเลือดเหลืองแล้วตี กด เอฟเฟกต์อันนี้จะเปลี่ยนค่าการโจมตีใช่ไหม โยนขวานทิ้งอย่างนั้นเหรอ ฉันไปเอง เฮ้ยอย่านะเรียบบอกนะว่าเราแปลมั่วนะ อย่านะอันตราย โอเคสู้ต่อที่เดิมเล่นลุมนี่น่ะ เดี๋ยวที่เลื่อนรถเร็วขึ้น เดี๋ยวร่วมมือกันตี โอเค เอ๋ยยังไงตายจะตายแล้ว ทีนี้60%เออ ตีกดตีรัว เรียบร้อย มีโตะมาแล้ว ดาบเล็กๆนะแต่ว่า แต่โหดแต่ปัดดาบใหญ่ ถึงไม่เป็นรอยเลย ยังไงตายมันละ แตกครับ เสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยครับสำหรับบอสชั้นที่1นะได้ของ Congratulations อ้าวได้ดาบด้วยเหรอ ดาบอะไรอ่านไม่ออกเหมือนเดิม เรื่องไหนต่อคุย มีแบกิวมีคิริโตะมีอาซึนะไอตัวจำเรื่องนี้หัวฟ้าไม่ตายเหรอ เฮ้ยเจ๋งเขาไม่ตายเหรอ <laughs> แต่อย่างนี้ก็ควรตายสิ เนื้อเรื่องก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะ กดรัวๆไป
いや。
เขาก็จะคุยกันอุ้ยอะไรสุดยอดมากเลยอะไรพวกนี้ ไอคนนี้ก็อึ้งโอ้โหฉัน กำจัดลูกกระจอกแค่นี้จะตายแล้ว <laughs>
そんな。
ทำไมหน้าคิโตะดูแปลกๆข้ามไปนะ กดอย่างเดียวตรงนี้ กดรัว นะ
ビーター。
ดีจ้ะ
いい呼び方だな、それ。
ข้ามอย่างเดียวอะ <laughs> ผมมีคุยเยอะเลยเนี่ย ตัวเรานี่ก็เท่เหมือนกัน ผมรู้ละ การที่เรายิ่งอัพเลเวลชุดเราก็มียิ่งเปลี่ยนได้นะ ใช่ไหม ชุดเราเปลี่ยนได้ ถ้าเราอัพเวลไปเรื่อยๆ คุยต่อได้ปอกแขนม่วงเหรอ คุยต่อครับมาคุยต่อเรียบร้อย level up level 16ครับ คุยต่อยาวๆ อึ้งยังไงล่ะโอ้ยซาบซึ้งโอ้โห ฮะอะไรนายมันอ้วนเตี้ยหัวล้านหัวแหลมยังไงล่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด นายยังตีแค่ลูกกระจอกเลย <laughs> กดไปต่อ เฮ้ย โอเคครับ เฮ้ย เน็ตหลุด no อย่านะ <laughs> เดี๋ยวเริ่มใหม่ไม่เอานะ อย่าไม่รู้ อย่า ไม่ได้ นั่นไงหลุดครับ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่ใช่หรอก ต้องเริ่มเล่นใหม่ไหมเนี่ย ไปไปไป โหลด ทำไมมันขึ้นแบบนี้ล่ะ อย่าเลย ใช่ใช่ไหม นั่นไงกลับมาล็อบบี้ โอ้ โอเค สรุปตอนนี้เราก็ต้องเริ่มใหม่ เดี๋ยวผมตัดไปต่อจากเดิมที่ เล่นเนื้อเรื่องทิ้งเอาไว้เมื่อกี้นี้แล้วกันนะ เรียบร้อยครับอุ้ยกลับด้าน เดี๋ยวพี่ นี่ขึ้นมา เราตีบอสขึ้นมาถึง stage 2แล้วครับ วาร์ปกันเลย
好きでもないのに頑張れることなんかありませんよ。
เสียงดีมากเลยอะ ผมต้องปรับภาพให้เป็นระดับ
勇気でいいよ。
แรกเลยอะเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
よろしく。
เน็ตด้วย ไม่เกี่ยวเน็ตสิ มันหลุดบ่อยอะเมื่อกี้ก็น่าจะเกี่ยวด้วย ตอนนี้เรามาอยู่แบบชั้นที่2กันแล้ว ดูท่าหน้าเป็นโซนทะเลทรายปะเนี่ย ไม่มีเปลี่ยน map เปลี่ยน map มาเป็น2ได้ป่ะ มีป่ะ นี่ไงชั้น2ครับ <laughs> ชั้น2ผมเรียกชั้น1ชั้น2ชั้น3โอเค เรามาอยู่ชั้น2กันแล้วนะ โอเคนั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าผมก็จะมาต่อชั้น2ผมจะเรียกเป็น EP แต่ละ EP เลยดีกว่า แบบการเดินทางไปแต่ละชั้นของปองคุณจะเป็นยังไง มีโหมดถ่ายภาพไหมเนี่ย ไม่น่ามีเนาะ อุ้ยมีผิงไฟด้วยเหรอเพิ่งรู้ สำหรับนี้ คงแค่นี้ครับ บายครับผม เช้า